ยี่สิบ
หนู <laughs> ใช่ค่ะก็หนูว่าเป็นที่ด้วยความที่แบบทุกคนอาจจะเห็นหนูมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วอะไรเงี้ยค่ะเลยอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่ดูโตขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วหนูก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ค่ะ <laughs> ก็
คือเรายังไม่รู้สึกว่าเราเป็นสาวเลย
อืมไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะเพราะว่าหนูก็แบบยังมีความเป็นเด็กอยู่หนูรู้สึกว่าด้วยแบบ เพื่อนแก๊งที่หนูอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เรายังแบบเฮ้ย teenage life อะไรอย่างงี้อยู่มากๆค่ะ ก็ไม่ไม่ได้โตขึ้นขนาดนั้นค่ะ
ยังไม่ twenty
อีกประมาณ ปีหนึ่งค่ะ ถึงจะ twenty เอ้ย กี่เดือนไม่รู้อะค่ะ ไม่ถึงปี
ไม่กี่เดือนแล้วไม่กี่เดือนแล้ว
Oh my โอเคค่ะ เฮ้ย จะ twenty แล้วว่ะค่ะ
ตกใจยี่สิบ เออเออเออพอเลขสองแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็แต่หนูรู้สึกว่าแบบ อุ๊ย
<laughs> เจ็บปวดใจมากเอลลี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ แต่หนูรู้สึกตื่นเต้นนะคะหนูรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าแบบหนูรู้สึกว่าเหมือนแต่ละเลขมันมันไม่ได้
เออเออ
define เราขนาดนั้นนะคะ เหมือนแค่เราแบบจะได้ทำอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะได้ adventure มากขึ้นก็เลยตื่นเต้นมากกว่า
เคยคิดไหมคะว่าตอนอายุยี่สิบปุ๊บเราอยากทำอะไรที่แบบเราตอนเด็กๆไม่ได้
เออ
โอ้ยี่สิบยี่สิบทำอะไรได้บ้างอะ
อาจจะทำได้เยอะขึ้น
อืม ยี่สิบเก้าหนูก็ทาปากแดงแล้วค่ะอ้า
อ่า
<laughs> เป็นเป็น goal ของหนูตอนอายุสิบเก้าอยากทาปากแดงค่ะยี่สิบอาจจะอยากทาปากฟ้าค่ะ
<laughs>
อุ้ย
ทาปากฟ้า
ทำไมอะทำไมอะ
มันจะได้ดูอวกาศอวกาศดีค่ะ
ทำไมอะคะมี
นึกว่าเป็นลูกสาวกระเทย
ค่ะ
พอยี่สิบแล้วจะเป็นลูกสาวกระเท
มี
<laughs> ได้ค่ะ
ย
มีใครตั้งกฎเกณฑ์เหล่านี้เหรอคะเอลลี่หรือว่าเราเองเป็นคนตั้ง
อ๋อ เราเองค่ะคือหนูรู้สึกว่าตอนที่หนูเดบิวต์มาหนูไม่ค่อยแบบว่าหนูไม่ค่อยได้สนุกกับการแต่งหน้าทำผมแต่งตัวอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่าหนูแบบ insecure กับตัวเองมากๆค่ะว่าเอ้ยเราไม่มั่นใจเราแบบว่าทำอย่างนี้เราจะเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้พอได้อยู่ในวงการมาค่อนข้างสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ทำงานหลากหลายมากขึ้นมันทำให้หนูแบบมั่นใจมากขึ้นแล้วได้เปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็
ให้มันสมวัย
อย่างนี้พอยี่
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้
อย่างนี้พอยี่สิบแล้วคือเปิดตัวเปิดใจก็คือให้หนุ่มๆเข้ามาจีบได้ไหมเรื่องหัวใจ
อ่า
<laughs> ก็เอ่อถ้าใครอยากติดต่อได้ค่ะ
อ่ะ
อ่า
ไม่ไม่ได้ติดต่องาน
จริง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 ๆพอตอนอายุพอมันจะยี่สิบแล้วคุณแม่ว่ายังไงบ้างกับเรื่องที่แบบว่า
<laughs> ค่ะ
แฟน boyfriend นะลูก
เอ อ
อนุญาตหรือยัง
boyfriend
ก็จริงๆแม่ไม่ได้แบบว่าดุหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ดุค่ะแต่ว่าคือเขาแค่แบบว่าอยากให้มันเหมาะสมอะไรเงี้ยค่ะว่าว่าเออเราอยากให้เราเจอคนดีๆมากกว่าแล้วก็อยากให้เราแบบอยู่ในเอ๊ะอันนี้เหมาะสมนะอะไรเงี้ยค่ะ
อะไร
แล้วส่วนตัวเราเองอะคะเราอยาก
อ่ะ
หนูเองเหรอคะ
มีไหม
ก็ หนู enjoy กับการเห็นเพื่อนมีแฟนมากกว่าค่ะ
อ่
อ่า
เหมือนหนูว่าชอบแบบเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรคะแม่สื่อเหรอคะ
า อ่า
อ่าหนูชอบเป็นแบบนั้นมากกว่าแบบใช่ค่ะแล้วเวลาแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยหนูก็จะเป็นคนที่แบบว้าอะไรอย่างงี้อยู่แล้วค่ะ
ให้คนอื่น
อะไรจริงๆมีเข้ามาบ้างไหมครับผม
ก็ถ้าถ้าตรงๆก็มีค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่าหนูแค่เห็น ดี เอ็ม เฉยๆแล้วก็ไม่ได้อะไร
มันมีเซนส์ยังไงว่าผู้ชายเออคนนี้แบบมาแนวจีบเรา
แต่หนูหนูจริงๆดูไม่ออกนะคะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าบางคนอาจจะติดต่องานหรือเปล่า เพราะว่าบางทีบางทีหนูรู้สึกว่า
ต่องานต้องติดต่อผ่านหนูค่ะลูก
ติดต่องานกับหญิง
ไม่แต่ว่า
ติดต่องานมากกว่า
โบราณกันนะลูก
ไม่เพราะว่าติดต่องานเงี้ยค่ะเผื่อถ้าแบบโทรไปแล้วแบบมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วที่พี่ที่ค่ายเขาแบบทับแบบเป็นวันหยุดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาไม่ได้รับก็เผื่อ ดี เอ็ม มาแล้วแบบมาติดต่องานอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เคยเจอนะคะ แบบติดต่องาน
ไม่แต่เขา
ใช่
แต่ถ้าเขาจะจีบเราแต่เขาไม่โทรเข้าผ่านค่ายนะเขาต้อง direct หาเราสิ
<laughs> ให้เผื่อพี่ที่ค่ายไม่รับโทรศัพท์ไงคะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็เลยโทรหาเรา
เผื่อเผื่อแบบว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วพี่เขาแบบหยุดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีใหม่เลยนะลูก
ใช่มีหนูว่าหนูว่าเป็นไปได้
จริงๆเพราะเราไม่มีเวลาหรือเปล่าไม่ได้ออกสังคมเต็มไป
ก็ ใช่อาจจะด้วยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันหลายโปรเจกต์มากๆเลยค่ะ แล้วก็หนูก็แบบเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็จะเที่ยวกับแก๊งเพื่อนที่แบบเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ
อืม
ก็คือแบบไม่ค่อยได้ออกไปเจอใครขนาดนั้น แล้วหนูก็เป็น introvert ด้วยอะค่ะ หนูชอบแบบเออชอบอยู่คนเดียวเวลาเราออกมางานแบบนี้เราเจอคนเยอะมาก energy เราก็จะพุ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า <coughs> พอหลังจากนั้นก็จะรู้สึกว่าแบบเออเราอยากนอนพักคนเดียวเราอยากแบบอยู่ในโซนของตัวเองค่ะ
อ่าอ่า
แอลลี่ค่ะพี่ควรถามหน่อยเอ่อข่าวพี่อาชีอ่าหนูเคลียร์หน่อยมาจีบจริงไหมคะลูกอ่ะพูดเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ไม่จริงค่ะ ก็คือเออหนูเห็นข่าวตอนอยู่อเมริกานะคะ แล้วก็พอหนูเห็นหนูก็ตกใจมากเพราะว่าหนูไม่เคยได้ยินอะไรเลยแบบเคยได้ยินชื่ออาชีจากแค่พ่อแม่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น่าจะเคยเจอตอนประมาณอายุสองสามขวบมั้งคะ
สองสามขวบ
ใช่ค่ะก็คือนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เจอแล้วก็หลังจากนั้นไม่เคยเจออีกเลยอะค่ะ แล้วหนูก็เลยงงมากแล้วก็เลยลองไปดูใน ดี เอ็ม ก็ไม่มีค่ะ แล้วก็ไม่มี contact ไลน์ไม่มีอะไรเลยอะค่ะ
คำว่าหน้ากากผักคนปีเองมาออกที่หนูว่ายังไงบ้างคะ
ใช่ อ๋อ ใช่ค่ะก็หน้ากากผักรวมนะคะใช่ค่ะแต่ว่าก็ตกใจเหมือนกันค่ะว่าว่ามาได้ยังไงแต่ว่าเออหนูก็เลยคุยกับทางค่ายแล้วก็คุยกับอากึ้งด้วยว่าถ้าเกิดว่ามีข่าวนี้อีกที่ไม่ได้เป็นเรื่องจริงอะนะคะที่แบบว่าจะทำให้ชื่อเสียงหนูเสื่อมเสียหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะต้องดำเนินเอ่อทางการคดีกฎหมายกฎหมายการการคดีเฮ้ยอะไร
มันมันกระทบกับ
เออดำเนินการ
อะคะ ดำเนินตามกฎหมายใช่ค่ะ
มันกระทบกับหนูยังไงบ้างคะ
เออ
ไม่ไม่ได้กระทบเลยค่ะคือหนูแค่รู้สึกว่าเออไม่อยากให้คนเข้าใจผิดแหละค่ะแต่ว่า
อืม
เออมันก็ไม่ใช่เรื่องของหนูด้วยหนูไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยแล้วก็ไม่ได้รู้จักใครเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรมาก
คุณแม่ว่าไงบ้างคะคุณแม่เป็นห่วงไหมคุณแม่ก็แบบ
ไม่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 ได้เป็นห่วงอะไรเลยค่ะเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าแบบเรื่องมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแค่แบบโอ้โอเคแค่นั้นเลยค่ะ
ได้คุยกับอาชีไหมคะ
ไม่ไม่ได้คุยเลยค่ะเพราะว่าแบบไม่ไม่ได้รู้จักกันอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
ที่ที่มากระทบนี่คือมาจากคอมเมนต์ด้วยไหมคะ
จริงๆคอมเมนต์ที่หนูเห็นไม่มีไม่มีลบเลยนะคะแบบสำหรับหนูเพราะว่าเพราะว่าเหมือนคนก็น่าจะไม่ได้เชื่อขนาดนั้นว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่าด้วยความที่อยู่ดีๆชื่อหนูก็โยงเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเรื่องมันก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใใช่ก็เลยหนูก็เลยแบบชิลมากๆค่ะ
สรุปก็คือพี่อาชีไม่ได้จีบ
ไม่เคยไม่เคยจีบค่ะ แล้วก็ไม่เคยคุยกันด้วย แล้วก็ไม่มีไลน์ไม่มี contact อะไรเลยค่ะ
สิ่งสิ่งที่กังวลก็คือกลัวคนจะเข้าใจผิดคิดว่าเราเข้าไปทำให้เขามี
เป็นมือที่
ค่ะใช่ค่ะคือแค่แค่กลัวเรื่องนั้นค่ะ
ปัญหา
เพราะว่าหนูแบบว่าเป็นคนที่ไม่โอเคเรื่องอะไรแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่จะไม่มีวันทำอะไรแบบนั้นเลยค่ะ ใช่ก็หนูว่าเป็นเรื่องของ
มาดู
relationship คนอื่นมากกว่าใช่
มาดูเป็นดราม่าที่แรงที่สุดที่ที่อาลีเจอ
ที่เคยเจอใช่ไหมคะเฮ้ยหนูว่าหนูเคยเจอหนักกว่านี้แบบว่าเพราะว่าเรื่องนี้คือพอมันแบบไม่จริงแล้วหนูไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบโอ้ it's okay เพราะว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะมาพูดว่าแบบเออเราไม่เกี่ยวนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูว่าเรื่องแบบว่า <clears throat> อื่นๆอย่างเช่นเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกระทบหนูมากกว่าเพราะว่าเราแบบคาดหวังกับเรื่องนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าหลังจากตอนเด็กๆกับพี่โอชิก็ยังไม่เคยโคจรมาเจอกันเลย
ยังไม่เคยเลยค่ะใช่ไม่มี mutual friend ด้วยค่ะหมายแบบว่าตอนเด็กๆแค่เคยเจอแบบที่งานสยามโอเชียนเวิลด์อะไรสักอย่างหรือเปล่า
เออ
แต่เหมือนเปิดสยามโอเชียนเวิลด์อะค่ะใช่มันนานมากเลยค่ะ
คือคนอาจจะคิดว่าเป็นลูกดาราน่าจะสนิทกัน
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะอาจจะเป็นแบบนั้นนะคะแต่ว่าก็ไม่รู้จักกันเลยค่ะ
หนูหนูไม่ได้สนิทหนูหนูไม่ได้สนิทกับลูกดาราทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่หนูไม่ได้สนิทกับทุกคนหนูก็นี่คือหนูว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีเพื่อนเยอะขนาดนั้นค่ะคนอาจจะเข้าใจว่าหนูเพื่อนเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วหนูก็ นับคนได้เลยค่ะว่าหนูไม่กล้าคุยกับคนขนาดนั้นค่ะ
โสดเนาะตอนนี้โสด
ใช่
โสดแต่ไม่เหงานะ
ใช่เพราะว่าหนูชอบตัวเอง
เออ
<laughs>
อ่ะปล่อยลูกสาวไปอ่ะ
ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะแอลลี่เดี๋ยว insert นิดนึง
ได้ค่ะ
อ่ะปล่อยลูกสาวไป
อันนี้มองกล้องพี่